ถ้าพี่เต้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็จะแก้พรบกระทรวงกลาโหมให้มีกองทัพอวกาศ ไปสร้างอะไรนะ ทำเนียบรัฐบาลเราต้องมีทำเนียบเคลื่อนที่อยู่ที่ฐานทัพอวกาศจะสร้างเซ็นทรัลเวสเกตสาขาดาวอังคารสาขาดาวพฤหัสทุกพรรคการเมืองเนี่ย ห้ามก๊อปปี้นโยบายกองทัพอวกาศพี่เต้นะ เมื่อคืนนี้ผมก็บ่นนะฮะบ่นว่ามีพรรคการเมืองหลายพรรคด้วยกัน มาก๊อปปี้แล้วก็ดัดแปลงนโยบายพรรคพี่เต้ไปพอสมควรไม่ว่ากันครับไม่ว่ากันก็เหมือนคนลอกข้อสอบอะ อย่างว่านะถ้าเราเรียนเก่งเนี่ยคนก็อยากลอกข้อสอบเรานะครับเพียงแต่ว่ามันก็จะไม่เหมือนนะฮะเหมือนโกฮับอะ คืออันไหนต้นขั้วก็คือต้นขั้วอันไหนตัวก๊อปปี้ก็คือก๊อปปี้นะครับนโยบายกองทัพอวกาศเนี้ยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกพรรคการเมืองเนี่ย ห้ามก๊อปปี้นโยบายกองทัพอวกาศพี่เต้นะ พี่เต้บอกว่าถ้าพี่เต้ประชาชนเลือกเยอะๆเนี่ย จะตั้งกองทัพอวกาศนะครับกองทัพอวกาศไม่เกินความจริงครับก็ตั้งใจว่า จะ รับ ไอ้ข้าราชการที่สังกัดกองทัพอวกาศเนี่ยจะเป็นคนที่มีหลายแผนกอ่ะเราจะต้องตั้งฐานทัพอวกาศอยู่ที่นอกโลกถ้าพี่เต้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็จะแก้พรบกระทรวงกลาโหมให้มีกองทัพอวกาศหลังจากนั้นก็จะมีการโอนข้าราชการในแต่ละหน่วยงานส่วนหนึ่งสักครึ่งหนึ่งอ่ะที่ใครมาอยากมาบรรจุกองทัพอวกาศแล้วก็บรรจุใหม่พี่เต้ยังอยากทำเลยนะครับ ไปสร้างอะไรนะ ทำเนียบรัฐบาลที่ไม่ใช่ตรงถนนพิโลกอ่ะ มันดูแบบพื้นๆเกินไปอ่ะเราต้องมีทำเนียบเคลื่อนที่อยู่ที่ฐานทัพอวกาศของประเทศไทยนะครับไอ้อย่างเงี้ยเท่กว่าเยอะนะครับประเทศอื่นเขาทำกันได้หมดแล้วอ่ะเราไม่ได้พูดไปเรื่อยเปื่อยนะฮะประเทศอื่นเขาทำกันหมดแล้วนะครับเหลือแต่ประเทศไทยนี่แหละที่นายกผ่านๆมาแม่งความคิดล้าหลังคือความคิดไม่ก้าวหน้า วันๆก็อัดฉีดเงินอย่างเดียวจ่ายเงินอย่างเดียวแจกเงินอย่างเดียวสร้างหนี้อย่างเดียวโกงอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเจอนายกแบบพี่เต้นี่แหละนะครับคิดนอกกรอบนะครับคิดนอกกรอบอีกหน่อยในอนาคตเนี่ย เราอาจจะสร้างเซ็นทรัลเวสเกตสาขาดาวอังคาร เซ็นทรัลเวสเกตสาขาดาวพฤหัสเซ็นทรัลเวสเกตสาขาดาวศุกร์หรือก็ดวงจันทร์นะครับเพราะในอนาคตอันใกล้อีกประมาณ20 ปีเนี่ยการเดินทางมันจะไวขึ้น เมื่อก่อนเนี้ย พี่เต้มากรุงเทพแม่งโอ้โหนั่งรถไฟมา12 ชั่วโมงเดี๋ยวนี้ชั่วโมงเดียวกรุงเทพ นะครับนั่งเครื่องบินไปความเร็วประมาณ900 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในอนาคตนะครับเมื่อก่อนเนี้ยเราไปดวงจันทร์อาจจะใช้หลายวันนะครับ ในอนาคตอาจจะใช้แค่5 ชั่วโมงก็ได้ไปถึงดวงจันทร์นะครับ5 ชั่วโมง
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพ คุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆ สถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะคุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ